ส่วนที่คุณหมอเหวงเนี่ยนะครับนี่คือการดำเนินคดี ส่วนบุคคลเป็นรายเป็นราย แต่ในกรณีการสั่งฆ่าประชาชนนั้น ได้มีการไปแจ้งความดำเนินคดีไว้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือที่กองปราบก็ตาม แต่ปรากฏว่าคดีไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด อย่างที่ผมบอกว่าเราเปรียบเทียบกรณีคดีดาตอร์ปิโดกับสนธิลิ้มทองกุล สนธิไปทำซ้ำดาตอร์ปิโด ดาตอร์ปิโดศาลสั่งจำคุกสิบแปดปี บัดนี้ถูกจำคุกไปแล้วสองปี ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ตัวการกับตัวทำซ้ำต้องรับโทษเท่ากัน แต่ปรากฏว่าสองปีที่ดาถูกจำคุกสนธิยังลอยนวลอยู่ข้างนอกยังไม่มีการดำเนินคดีแต่อย่างใด กรณีนี้ก็เช่นเดียวกัน ความตายของพี่น้องเราเนี่ยนะครับที่มีรูปอยู่ข้างหลังเนี่ย รัฐบาลไม่ได้พูดถึงเลย แต่ใช้วิธีเอาข้อหาแบล็กเมย์ เรื่องก่อการร้ายและล้มสถาบัน เพราะถ้ามีหลักฐานนี่ศาลให้อนุมัติหมายจับไปแล้ว แต่ว่าเอากรณีนี้มาแบล็กเมย์ แต่ไม่ยอมดำเนินคดีข้อหาฆ่าคนตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจึงเห็นว่านายอภิสิทธิ์ไม่ได้มีความเท่าเทียมทางกฎหมาย เป็นการพูดเพื่อให้ตัวเองดูดี แต่ได้ละเลยเรื่องความตายของวีรชนยี่สิบเอ็ดชีวิต และบาดเจ็บอีกนับพันชีวิต เพราะฉะนั้นจึงถามกลับไปยังนายอภิสิทธิ์ จะให้พวกผมยุติการชุมนุม โดยที่ยี่สิบเอ็ดชีวิตนี่ตายเปล่า คนที่บาดเจ็บเขาบาดเจ็บเสียอวัยวะไปฟรีๆเพื่อได้วันเลือกตั้งสิบสี่พฤศจิกายนอย่างนั้นหรือ มันไม่ใช่ครับ คดีสั่งฆ่าประชาชน นายอภิสิทธิ์และนายสุเทพต้องถูกดำเนินคดีข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา คนที่บาดเจ็บก็ข้อหาพยายามฆ่า นะครับมีคดีเป็นร่วมพันคดี แต่บัดนี้เนี่ยนะครับสังคมไทย ได้ได้ลืมสิ่งเหล่านี้ พยายามจะอธิบายว่า โรงเรียนเปิดเทอมเดือดร้อน แต่ว่าความตายและสิ่งที่บาดเจ็บไม่ต้องดำเนินคดีก็ได้ ผมบอกว่านี่เป็นความเลวร้ายที่เกิดขึ้นในสังคมไทย อย่างนี้ครับ คือนี่เป็นหนึ่งในห้า ที่ยกตัวอย่างนี้นะ คือวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กำกับดูแลโดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่กล้าที่จะขออนุมัติหมายจับนายอภิสิทธิ์และนายสุเทพซึ่งแตกต่างไปยังจากหน่วยงาน ดี เอส ไอ ซึ่งกล้าที่จะไปขออนุมัติหมายจับกับพวกเราในคดีที่ปราศจากหลักฐาน ปั้นพยานเท็จเพื่อที่จะแบล็กเมย์ คดีที่ฆ่าคน และพยายามฆ่าได้ละเลย เพราะฉะนั้นพวกผมจะออกไปจากสนามแห่งนี้ ด้วยทิ้งให้พี่น้องประชาชนตายฟรีและบาดเจ็บฟรีพวกผมก็ไม่ใช่คนแล้ว
ครับ ไหนนะฮะ ก็คือคือในแนวทางของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยมันมีเรื่องตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่แล้ว นะฮะประเด็นตรงนั้นของเราก็คงจะอยู่ที่หน้าตาของคณะกรรมการแหละว่าจะออกมายังไงแต่ว่าเราสนับสนุนอยู่แล้วเรื่องนั้นข้อเท็จจริงก็ต้องว่ากันแต่ว่าคดีความ ที่มีการไปแจ้งดำเนินคดีเนี่ยมันหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่ได้ มันก็ต้องเคลื่อนตัวออกไป ถ้าคุณอภิสิทธิ์จะใช้เอกสิทธิ์การเป็นสสคุ้มครอง ก็ไม่มีปัญหา อยู่ในสมัยประชุม ก็เป็นเรื่องของกฎหมาย แต่ว่า ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ยสมัยประชุมก็ปิดแล้ว ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ในส่วนของคุณอภิสิทธิ์คดีความก็เดินหน้า คุณสุเทพไม่ได้เป็นสสสถานะรองนายกรัฐมนตรีไม่ได้มีผลคุ้มครองตามกฎหมายก็ว่ากันไปส่วนคดีพวกผมเนี่ยนะฮะหมายเรียกหมายจับหมายขังว่ามา พวกผมเดินหน้าสู้เต็มตัวอยู่แล้ว
คือคดีให้เดินคู่กัน พวกผมคดีก่อการร้ายล้มสถาบัน นายอภิสิทธิ์นายสุเทพและพวก ข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาและพยายามฆ่ามันต้องไปด้วยกันนี่คดีฆ่าคนตายไม่เดินคดีก่อการร้ายคดีล้มสถาบันทั้งที่เป็นความเท็จนี่เดินวิ่งไวยิ่งกับจะยิ่งกว่าจรวด แต่คดีฆ่าคนตาย และพยายามฆ่า กลายเป็นเต่าเสียสติไม่เคลื่อนไหวเลย ฮะ
คือคือมันต้องพูดคุยกันมันมีเรื่องอื่นด้วย มันไม่ใช่มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว ขอเวลาเถอะครับเราก็ตั้งใจเต็มที่อยู่แล้วรัฐบาลเองก็ยังต้องใช้เวลาเลย ท่านสื่อมวลชนเห็นไหมล่ะครับคุณอภิสิทธิ์ ในคืนที่แถลงทางทีวีพูเนี่ย ทุกคนทั้งประเทศ นึกว่านั่นคือข้อยุติของรัฐบาลที่ไหนได้นั่นเป็นเพียงการเริ่มต้นของคุณอภิสิทธิ์เท่านั้น คุณอภิสิทธิ์ยังต้องไปชี้แจงกับที่ประชุมพรรคประชาธิปัตย์ ยังต้องให้คุณสุเทพไปนัดกินข้าวกับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาล ยังต้องไปคุยกับพันธมิตรยังต้องไปคุยกับเสื้อหลากสี นี่ขนาดว่าคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วแถลงผ่านทีวีพูแล้วนะครับ ยังเป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นแล้วพวกผมเนี่ยเป็นประชาชนเท่ากันเท่ากับแกนนำทุกคนเท่ากับประชาชนที่ร่วมต่อสู้ทุกคนเนี่ย พวกผมเพียงต้องการเวลาเท่านั้นแต่ความตั้งใจเต็มที่ การสนับสนุนแนวทางปรองดองเต็มที่ พร้อมที่จะให้ความร่วมมือเพื่อให้เกิดสันติวิธีในการคลี่คลายสถานการณ์อยู่แล้วครับ ไหนนะฮะ มันมันเราไปตอบอย่างนั้นไม่ได้ครับมันก็ต้องได้ข้อสรุปก่อนสิครับว่าข้อสรุปเกิดขึ้นวันไหน คือวันที่ยุติการชุมนุมมันไม่ยากครับประเด็นที่เราต้องคุยกันก็คือเนื้อหาสาระในการที่จะนำไปสู่การปรองดองอย่างแท้จริงผมคิดว่าวันนี้เนี่ยถ้าให้สังคมไทยเลือก ระหว่างเลือกเห็นการยุติการชุมนุมกับเลือกเห็นมาตรการปรองดองที่มันเป็นจริงได้ ผมว่าสังคมไทยเอาการปรองดองเพราะการปรองดองมันหมายความว่าจะยุติปัญหาได้ในที่สุดในระยะยาว แต่การยุติการชุมนุมวันนี้โดยที่ไม่มีอะไรชัดเจนเลยเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเราพร้อมใจกันซุกปัญหาไว้ใต้พรมรอวันที่มันจะระเบิดขึ้นมาใหม่เท่านั้นเองมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะครับ เพราะฉะนั้นผมตั้งใจทำกันอยู่ และผมพยายามอย่างที่สุดเพื่อให้เกิดสิ่งนี้ให้ได้ในเร็ววันครับ คือผมไม่อยากได้ยินรัฐบาลให้เหตุผลเช่นนี้ ถ้าคนในรัฐบาลบอกว่า ถ้ายังมีการชุมนุมอยู่ แล้วจะมีเหตุแบบนี้แบบเมื่อคืนนี้ขึ้นทุกวัน แล้วจะเรียกร้องให้เรายุติการชุมนุมเพื่อบอกว่าจะได้ยุติเหตุแบบนั้นเนี่ย เราจะมีรัฐบาลไว้ทำไมล่ะครับ คือถ้ารัฐบาลจัดการกับสถานการณ์พวกนี้ไม่ได้เลย สี่ห้าหกสิบคดีแล้วจัดการอะไรไม่ได้เรื่องสักคดีหนึ่งเนี่ย แล้วจะบอกให้ประชาชนที่เข้ามาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยหยุดเพื่อหยุดความรุนแรงตรงนั้นผมถามอย่างนี้นะฮะท่านสื่อมวลชนช่วยผมคิดนะครับถ้าเกิดว่าคนเสื้อแดงยุติการชุมนุมที่ราชประสงค์แล้วคนพวกนั้นไปยิงใส่เสื้อหลากสีที่วงเวียนใหญ่ทำไงครับ